สวัสดีค่ะ กิฟ Open Road ค่ะ วันนี้นะคะน้องกิฟก็มีรถเข้าใหม่มานำเสนออีกแล้ว นั่นก็คือนี่เลย BMW ห้าสองศูนย์ ดี นะคะ เป็นตัว อี หกสิบ นั่นเอง ท่านไหนนะคะที่เป็นสาวก BMW ตัว อี หกสิบ ไม่ควรพลาดเลย เพราะว่าคันนี้ไม่ว่าจะเป็นสภาพภายนอกภายในเนียนกริบทั่วทั้งคัน แล้วก็รับประกันในเรื่องของการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตรงนี้ไม่มีอย่างแน่นอนสำหรับคันนี้นะคะ บอกเลยว่าเป็นรถที่สภาพมาดีมากๆ รถคันนี้เป็นรถปี สองพันสิบ ค่ะ ในเรื่องของหน้าตาของเขาก็จะโดดเด่นแบบนี้เลย กระจังหน้าของเขาเป็นแบบไตคู่ตามสไตล์ BMW ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์แบบนี้เลยนะคะ และที่สำคัญขุมพลังของเขาก็อัดแน่นด้วยเครื่องยนต์ดีเซล สองพัน ซีซี ค่ะ ห้องเครื่องนะคะไม่มีเยิ้มไม่มีย้อยเจ้าของเดิมนะคะ service ตามระยะตลอด ซื้อไปใช้งานกันยาวๆไปเลยค่ะ แล้วสีของเขานะคะ เนียนกริบทั่วทั้งคันแบบนี้เลย แล้วล้ออลลอยของเขานะคะ เป็นล้ออลลอยขนาด สิบแปด นิ้ว หน้าเงาสีดำแบบนี้ สิ่งที่โดดเด่นแล้วก็ทำให้ตัวรถเนี่ยดูเฉียบคมมากยิ่งขึ้น นั่นก็คือเส้นสายโครเมียมสีเงินแบบนี้ค่ะ อ่าทำให้ตัวรถเนี่ยดูมีมิติมากยิ่งขึ้นเลยนะคะ ในเรื่องของฟิล์มทั่วทั้งคันก็ยังใช้งานได้อีกยาวๆเลยค่ะ ภายในของเขานะคะมาพร้อมกับโทนเรียบหรูคลาสสิกหรูหราดูดีนั่นก็คือโทนสีเบจนั่นเองนะคะเบาะคู่หน้าของเขาเป็นการปรับไฟฟ้าค่ะ ปีกอกกระชับเบาๆให้ความนุ่มสบายนั่งสบายสุดๆแบบนี้เลยนะคะประหนึ่งว่าเรานั่งโซฟาอยู่ที่บ้านนั่นเองนะคะ บอกเลยว่าเวลาถ้าคนไหนได้สัมผัสเนี่ยหลงรักคันนี้อย่างแน่นอน เพราะว่านั่งหน้าสัมผัสก็นุ่มนั่งสบายสุดๆ แล้วก็ช่วงล่างของรถคันนี้นะคะนุ่มนวลมากๆค่ะ ไม่ว่าจะเดินทางใกล้เดินทางไกลคันนี้ถือว่าตอบโจทย์มากๆเลยนะคะ ตำแหน่งของคนขับนะคะ ก็มาพร้อมนี้เลยค่ะพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันหุ้มหนังสามก้านแบบสปอร์ตแบบนี้เลยนะคะ ที่วางแก้วของเรานะคะ ก็จะมีสองตำแหน่งด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นฝั่งซ้ายฝั่งขวานะคะ สามารถเปิดขึ้นมาใช้งานแบบนี้ได้ค่ะชึบสามารถวางแก้วน้ำวางขวดน้ำได้ ออกแบบมาได้อเนกประสงค์มากๆเลยนะคะ ในส่วนของคอนโซลหน้าก็ยังมีความโดดเด่นในเรื่องของลายไม้สวยๆแบบนี้เลยค่ะ ห้องโดยสารกว้างๆใหญ่ๆแบบนี้นะคะ ในเรื่องของแอร์ก็ติดตั้งมาให้รอบคันเย็นฉ่ำอย่างแน่นอนค่ะ แอร์ของเขานะคะเป็นแอร์ออโต้แยกฝั่งซ้ายขวาสามารถแยกอุณหภูมิได้ดั่งใจของเราเลย และก็หัวใจสำคัญก็คือคันนี้นะคะเป็นตัว อี หกสิบ เป็นหัวเกียร์ไฟฟ้าแล้วค่ะหัวเกียร์ของเขาก็จะมีลักษณะแบบนี้เลยนะคะ เป็นเกียร์ออโต้คาดด้วยโครเมียมสีเงินแบบนี้ทำให้ดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้น ในส่วนของวงกลมนี้นะคะ ก็จะเป็น iDrive นั่นเองค่ะ สามารถเลือกฟังก์ชันต่างๆ เมนูต่างๆได้ สามารถ control จากสองปุ่มนี้ได้เลยนะคะ ใช้งานง่ายมากๆค่ะ สำหรับคันนี้แล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสมรรถนะการขับขี่บอกเลยว่าดีสุดยอดจริงๆ สิ่งแบบนี้บางครั้งเราสามารถถ่ายทอดจากความ คำพูดหรือความรู้สึกได้นะคะ ทุกคนต้องมาสัมผัสแล้วก็มาทดลองขับเองค่ะ จะรู้ว่าคันนี้มันสุดยอดจริงๆ เพราะว่าในเรื่องของราคาไม่ต้องพูดถึงเลยค่ะ ว่าสมรรถนะเกินราคาอย่างแน่นอนค่ะ ด้านหลังของเขาก็ออกแบบมาองศานั่งสบายสุดๆแบบนี้ ด้านหลังนั่งสองคนได้สบายๆ หรือจะนั่งตรงกลางเพิ่มเติมอีกคนหนึ่งก็ได้ เป็นรถห้าที่นั่งนะคะ ที่นั่งสบาย นั่งได้จริงภายในคือกว้างแบบนี้เลยค่ะ และตรงกลางถ้าไม่มีคนนั่งนะคะ เราสามารถดึงตรงกลางออกมาใช้งานเพิ่มเติมแบบนี้ได้ค่ะ ฟืบแบบนี้เลยนะคะ เป็นที่เท้าแขนก็ได้ หรือจะเปิดขึ้นมาใช้งานเพิ่มเติมแบบนี้ก็ได้นะคะ วัสดุพลาสติกต่างๆนะคะ ก็คืออยู่ในสภาพสมบูรณ์ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ แบบนี้เลย ถ้าเราไม่ใช้ก็กดปิดแบบนี้เพิ่มเติมไปได้นะคะ ตำแหน่งนี้เป็นที่วางของเพิ่มเติมได้ค่ะ วัสดุต่างๆของเขานะคะ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันค่ะ
รถ บี เอ็ม ดับเบิลยู มาพร้อมระบบการควบคุมการทรงตัวขณะขับขี่ ระบบ ดี เอส ซี ใน บี เอ็ม ดับเบิลยู เป็นตัวช่วยในยามถนนลื่น หน้าฝน ไม่ว่ารถจะพร้อมแค่ไหน ความลื่นของถนนก็สามารถสร้างความลำบากให้กับคนขับได้เสมอ แต่ด้วยระบบ ดี เอส ซี ระบบควบคุมการทรงตัวที่ติดมากับ บี เอ็ม ดับเบิลยู จะคอยช่วยให้การขับง่ายขึ้น ด้วยการจับอาการของรถว่าจะเกิดการ Oversteer หรือ Understeer โดยระบบจะสั่งการส่งกำลังหรือเบรกไปยังล้อที่มีอาการลื่น เพื่อรักษาเสถียรภาพของรถให้มั่นคงตลอดเวลา นั่นเองค่ะ
ดำดุสวยดุแบบนี้พี่อดใจไหวละคะ อย่าลืมเข้ามาชมกันจริงๆและทดลองขับกับเราได้ทุกวันค่ะ สำหรับวันนี้กิฟกับ บี เอ็ม ดับเบิลยู ห้าสองศูนย์ ดี ต้องลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ